เราก็มาเริ่มดูกันที่เป็นไส้แรกนะครับเป็นตัวนี้ก็ทำเป็นห่อเป็นไส้คัสตาร์ดนี่ฮะ เป็นมูนเค้กไส้คัสตาร์ดนะฮะ อันนี้ที่เราเคาะออกมาแล้วนะครับ นี่นะฮะ ก็จะหน้าตาประมาณนี้ ตัวพิมพ์ ตัวบล็อกที่เราจะใช้เคาะ ก็คือตัวนี้นี่นะครับ ด้านในตัวบล็อกนะครับ โดยสัดส่วนของตัวแป้งครับเดี๋ยวจะมา ลงรายละเอียดให้ชมกัน อีกทีหลังนะครับตัวนี้เป็นวิธีการเคาะ การนวดการคลึงกันนะครับนี่ฮะตัวแป้งจะเป็นแป้งข้าวเหนียวแป้งข้าวเจ้าแล้วก็เป็นแป้งว่าว แล้วรสชาติก็จะเป็นน้ำตาลนมสดน้ำมันพืชนมข้นหวาน แล้วก็จะมีแป้งอ่า ข้าวเหนียวสุกนิดหน่อยนะครับที่ผสมลงไปแล้วก็จะเป็นสีผสมอาหาร ที่เราใช้ลงไปนะครับนี่นะครับให้เป็นสีส้ม เหตุที่ใช้เป็นสีส้ม แล้วก็เดี๋ยวนะฮะเราจะดูวันนี้เราทำให้ชมหลายไส้นิดนึง สีขาวอย่างนี้นะครับ แล้วก็จะเป็น สีเหลืองอย่างนี้นะครับเพราะว่าเราจะทำหลายไส้เดี๋ยวจะ ถ้าไม่แยกสีอย่างนี้นะครับเดี๋ยวก็จะมั่วกันแล้วก็จะ ไม่รู้ว่าอะไรเป็นไส้อะไรนะครับ นี่นะฮะ ตัวแป้งอยู่ที่สิบแปดกรัม ตัวไส้สามสิบห้ากรัมนี่นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวตัวไส้นี้จะมีแป้ง แป้งหมี่ที่เราเรียกติดปากกันนะฮะ แล้วก็มีแป้งข้าวโพดแล้วก็จะมี แป้งคัสตาร์ดไข่ไก่น้ำตาลทรายเนยจืด นมข้นนมจืด เนยเค็มแล้วก็จะเป็นผสมสีเหลืองไข่นิดหนึ่งนะฮะแล้วก็จะมีไข่เค็ม นี่นะครับเดี๋ยวจะมาบอกรายละเอียด วันนี้ขอให้เป็นการทำหน้าตาชมก่อนนะครับ ซึ่งคลิปนี้นะครับยังไม่ถึงเทศกาลขนมไหว้พระจันทร์นะครับในเดือนสิงหาคมแต่เรามีมีการเทรนกันก่อนให้กับ ทีมงาน นี่นะครับทีมงาน ลุงคาสโนวาเหมือนเดิม ด้านนู้นก็ตีเทอร์โบ เนียงพัตตะบองครับแล้วก็เต้าหมิงซื่อยังอยู่นี่นะครับทีมงานเรา วันนี้เป็นการ train นะครับ เอาขอชม เคาะ เน้นๆอีกทีหนึ่งสำหรับ ไส้คัสตาร์ดไข่เค็มเดี๋ยวเราจะไปชมไส้อื่นกันบ้างนะครับนี่นะครับเราก็จะกดลงไป แล้วก็เคาะ อย่างนี้นะฮะ ประมาณนี้ หน้าตาชัดๆนี่นะครับก็จะเป็นภาษาจีน แล้วรวมถึงลายดอกไม้ นี่นะครับ เดี๋ยวเราไปชมไส้ต่อไปเลยครับ เราก็มาต่อที่ไส้แป้งคัสตาร์ดสตรอเบอรี่แล้วก็ใช้แป้งสีขาวเพื่อแยกสีนะครับน้ำหนักแป้งก็สิบแปดกรัม เหมือนเดิม นี่ฮะ ประมาณสิบแปดกรัมนี่นะฮะเป๊ะมาก เด็ดกันทุกปีนะครับเป็นเป็นหลายพันลูก ตัวไส้ก็เป็นคัสตาร์ดเหมือนเดิมนะฮะ แล้วเราก็จะเป็นสตรอเบอรี่อยู่ด้านในอย่างนี้นะครับ อ่ามูนเค้กแป้งสดของเราอันนี้เป็นแป้งสดนะครับเขาบอกก่อนนะเราจะไม่ได้อบ สำหรับสูตรนี้นะฮะสูตรอบก็ จะเป็นแป้งตัวนึงนะครับอันนี้เป็นแป้งมูนเค้กที่เป็นแป้งสดทานได้เลยนะครับ พอชั่งมาเราก็จะมาเปิดแป้ง นี่นะฮะ นี่นะครับ ทำไมต้องชั่งแป้งนะครับเพราะว่าถ้าเกิดไม่ชั่งแป้ง ก็จะทำให้ เลยบล็อกนะฮะที่เราบล็อกของเราเนี่ยฮะ ทุกอย่างต้องชั่งนะครับแล้วก็จะมาเริ่มห่อ นี่นะครับพอเปิดแป้งแล้วเราห่อเลยนะครับนี่นะครับ ชัดๆเก็บ แล้วก็ปั้นให้กลมนี่นะครับ แล้วก็จะเคาะใส่บล็อก แล้วก็อัดลงไป นี่นะครับพอกดแล้วเราก็จะเคาะ นี่ออกมาแล้วครับ ตัวนี้แป้งสีขาวเป็นไส้คัสตาร์ดสตรอเบอรี่นี่นะครับหน้าตาชัดพอเราเคาะเสร็จ เรียบร้อยแล้วก็จะมาแพ็คใส่กล่องประมาณนี้เดี๋ยวเราจะไปเข้าตู้กันแล้วก็จะมาแพ็คทีหลังนะครับนี่นะฮะ โอเคก็ฝากไว้เลยครับสำหรับสำหรับคลิปนี้นะครับกับการทำมูนเค้กสูตรแป้งสดนี่นะครับฝากไว้ด้วยครับ